สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกมคุกกี้รันนะครับ ก็ในวันนี้นะครับก็จะมารีวิวสมบัติใหม่นะครับ เป็นสมบัติ Legendary ชิ้นใหม่เนาะนะครับ ก็อันนี้ผมก็มาทำคลิปแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ที่ผ่านมานะครับ ที่ผมลงคลิป รีวิวอัปเดต patch กลางเดือนตุลาคมไปนะครับ ก็ตอนนั้นยังไม่พร้อมนะครับ เพราะว่าจะต้องไปทำภารกิจ เล่น chapter 2นะครับ ของอีเวนต์ ปฏิบัติการลับทางช้างเผือกโภชนาครับ ก็คือต้องไปเล่น chapter 2ให้ได้ rank S 3ตัว ซึ่งตอนนี้ ผมก็ทำผ่านเรียบร้อยแหละนะครับ ก็เลย มาทำคลิปแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปปลดล็อกกันเลยเนาะใน ศูนย์แรกอัญมณีนะครับ จะอยู่นี่นะครับ ก็จะใช้ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ อัญมณีทองคำเนาะ ก็จะใช้อัญมณีทองคำ 8,000 อัน แล้วก็ใช้อัญมณี Legendary เนี่ย 2 อันนะครับ ในการซื้อนะ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับ อ่ะต่อไปก็ เดี๋ยวเราไปอัปเกรดกัน อ๋อลืมไป ต้องไป นี่ก่อนนะ ไปที่กาชา ผมมี point ดองอยู่ 102,000 นะครับ ก็เดี๋ยวดูซิว่าจะแลกได้กี่ชิ้น ได้ถึงเวล 11 นะครับ ได้ถึงเวล 11 อ่ะ ผมแลกมาเลย ก็ point ดองมาจากที่ ผมเปิดหาสมบัติ epic ที่ผ่านๆมาครับ ก็คือทุกครั้งที่ใช้เพชรเนี่ย ก็จะถูกนำไปเป็น point เนาะผมก็ดอง point ดองมาเรื่อยๆครับ เพื่อรอแลก Legendary นะครับ เนื่องจาก point ยังขาดอยู่เนาะเดี๋ยวผมขอไป เผาผลาญเพชรนิดนึง ผมก็ต้องเผาผลาญเพชร เอาอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวลองเปิดจากตรงนี้นะฮะว่าโอกาสออกจะมีเปล่า โอเคยังไม่ออกนะ มันน่าจะเปิดแบบทีเดียวได้เนาะ แบบเหมือนอันเนี้ยครับ เนี่ยเราสามารถเลือกเปิดได้ เนี่ยเราก็เปิดทีเดียวไปเลย อันนี้คืออันนี้ต้องเปิดทีละอันเนาะต้องเปิดทีละอัน เดี๋ยวผมไปดูดิที่ผมเปิดไป700กว่าอันน่ะเมื่อกี้ออกสักอันบ่ อ้าวออกครับ ออก เฮ้ยออกป่ะเดี๋ยวผมอัปเกรดก่อนนะ อ๋อยัง อ๋อก็ต้องไปเปิดเพิ่มนะฮะ ค่อยๆเบิร์นเพชรไปเรื่อยๆครับ อันนี้น่าจะใช้เวลานิดนึง แต่เดี๋ยวก่อนนะผมว่าผมไปเปิดตรงนี้ไม่ดีกว่าเหรอ เพราะว่ามันต้องใช้ 8,000 point ใช่ปะ โอเคเดี๋ยวตรงนี้ผมขอตัดคลิปสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอไป burn ตั๋วฟรีออกให้หมดก่อนแล้วก็พอถึงจุดที่ต้องใช้เพชรแล้วอ่ะเดี๋ยวมาเจอกันตรงนั้นอีกรอบหนึ่งเนาะนะครับ โอเคสักครู่นะครับ อ่ะกลับมากันต่อนะครับ ผมก็ เผาผลาญตั๋วสุ่มฟรีไปหมดแล้วอ่ะ ถึงเวลาใช้เพชรละ ก็จะได้นำเพชรไปเป็น point เนาะแล้วก็จะได้แลก สมบัติ Legendary นะครับ เพราะว่าถ้าผมสุ่มอัน190เพชรอ่ะ ผมว่าใช้เวลาเลยครับน่าจะใช้เวลาเลยก็เลยต้องมาสุ่มแบบ 1,900 เพชรนะฮะ ตอนนี้มี 14,000 โอเคยังไม่พอนะครับ ขาดอีก2ชิ้น โอเคไปเปิดเพิ่มนะฮะ ตอนนี้มี 14,000ยังไม่พอนะฮะ น่าจะประมาณ 16,000 point โอเค 16,000 ละ อ่ะเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปอัปเกรด อ่ะถ้าเราอัปเกรดเต็มเลเวล 12 นะครับ ความสามารถคือระยะ cool time เรียก UFD นะครับ 56.7 วินาที ใช้ความสามารถหลังจากเรียก UFD ทุกๆ 12 วิ แล้วก็ลูกระเบิดโดนัท 900,000 คะแนน ลำแสงเลเซอร์โดนัท 450,000 คะแนนนะครับ แสดงว่า ช่วงระยะ cooldown เนี่ย ช่วงแรกอะครับ หลังจากแบบ เข้าเกมไปอ่ะ ก็คือครั้งแรกเนี่ย เราต้องรอ 56.7 วิเนาะ แล้วก็ครั้งต่อๆไปเนี่ย ทุกๆ 12 วินะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไป ลองดูกัน เดี๋ยววิ่งด้วยคุกกี้ตัวใหม่นี่แหละฮะ แล้วก็ใส่สมบัติ Legendary นะครับ ชิ้นใหม่เข้าไป เอาด่านสำรวจโรงเรียนร้างสยองขวัญแล้วกัน นี่ครับ ก็คือ เปิดเกมมาเนี่ย เราต้องรอ cooldown ประมาณ 50 กว่าวิ นะครับ ก็ครั้งแรกอันนี้จะรอ cooldown นานนิดนึง แล้วก็ครั้งต่อๆไปก็ประมาณ 10 ประมาณ 10 กว่าวิเนาะ โอเคมาแล้วครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ครั้งต่อไปก็จะเป็น cooldown เร็วขึ้นเนาะ ผมข้าม bonus time ไปเลยแล้วกัน อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ ความสามารถของสมบัติใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันอีกรอบหนึ่งเนาะตอนที่ แสดงความสามารถครั้งแรกครับที่เราต้องรอดูเอ๊ะที่เราต้องรอ cooldown 50 กว่าวิครับ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ผมขอเปลี่ยนคุกกี้เนาะเป็น เอาชูโรสแล้วกันครับ อ่ะเดี๋ยวดูกันอีกรอบหนึ่ง มาแล้วครับ แล้วก็ครั้งต่อๆไปก็ cooldown ก็จะเร็วขึ้นนะฮะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับความสามารถของสมบัติใหม่นะครับ Legendary ชิ้นใหม่ อ่ะเดี๋ยวไปอ่านความสามารถกันอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับUFD นะครับขนาดยักษ์ นะฮะ ระยะ cool time นะครับเรียก UFD นะครับ 56.7 วิก็เกือบนาทีหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ ครั้งต่อๆไปเนี่ยก็จะเป็นทุกๆ12 วิ นะครับ ลูกระเบิดโดนัทนะครับ 900,000 คะแนนแล้วก็ลำแสงเลเซอร์โดนัท 450,000 คะแนนนะฮะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นความสามารถ ถ้าเราอัพเต็มเลเวล12นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่า ในเกมตอนนี้มีสมบัติ Legendary กี่ชิ้นละ เราดูจากตรงนี้ได้เนาะ นี่ครับก็จะมี1 2 3 4 5เดี๋ยวอันที่แรกนั้นอยู่ตรงไหนนะ อยู่ท้ายสุดปะ อ๋อนี่ครับ ก็ถ้านับ สมบัติ Legendary ในเกมตอนนี้ก็ ตัว UFD ขนาดยักษ์ก็ถือว่าเป็นชิ้นที่6เนาะนะครับ แต่ถ้าไม่นับสมบัติ ถ้าไม่นับสมบัติใหม่เนี่ย ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ชิ้น นะครับ ก็จะมีตามเนี้ยเนาะแต่ถ้านับไปด้วยเนี่ย ชิ้นเนี้ยเป็นชิ้นที่ 6 นะครับ ในเกมสำหรับสมบัติLegendary นั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้ โอเค ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยละกันเนาะในคลิปนี้นะครับอ่ะคลิปรีวิวสมบัติ Legendary ชิ้นใหม่ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ก็เดี๋ยวไว้กลับมา พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ